เอ่อเราน่าจะมาถึงประเด็นสุดท้ายถูกไหมครับ governing law กับการระงับข้อพิพาท
ครับ ก็อันนี้ เอ่ออาจจะเป็นประเด็นที่ที่ตัว เจ วี Partner เนี่ย ตอนที่คุยกันเรื่อง commercial term เนี่ยอาจจะไม่ได้มักจะไม่ได้มองเรื่องนี้เท่าไหร่นะครับโดยเฉพาะเอ่อถ้ามันเป็นกรณีที่เป็น partner ไทยกับไทยเนี่ยมักจะไม่ได้มีปัญหา เพราะว่าแน่นอนว่าถ้าเป็น partner ไทยไทยเนี่ยเอ่อ governing law ที่เราเรื่องเนี่ยคงเป็นกฎหมายไทยอยู่แล้วนะครับ ส่วนเรื่องของการระงับข้อพิพาทเนี่ยก็ก็คงเอ่อแล้วแต่ท่านว่าท่านจะเลือกระงับข้อพิพาทผ่านทางศาลหรือว่าจะเป็นข้อพิพาทผ่านทางเอ่อการระงับข้อพิพาททางเลือกคืออนุญาโตตุลาการ ซึ่งก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะครับ แต่ว่าในกรณีที่เป็นที่เป็น joint venture เอ่อที่มีลักษณะของเป็น partner ต่างประเทศนะครับ อันนี้อาจจะต้องเป็นคำถามว่าเราตัวตัว governing law รวมถึงตัววิธีการระงับข้อพิพาทเนี่ยจะจะจะเลือกแบบไหนนะครับ สิ่งที่ ทางเราอยากจะนำเสนอแล้วก็ฝากเป็นเป็นข้อคิดนะครับ ก็คือว่า เรื่องแบบไหนก็ตามเนี่ยอาจจะให้มองถึงเรื่องของการ ไม่ใช่เพียงแค่การดำเนินคดีนะครับ ให้มองถึงเรื่องของการบังคับคดีด้วยนะครับ ว่าถ้าท่านต้องการจะบังคับกับคู่สัญญา ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยนะครับ ท่านจะต้องวางตัว governing law แล้วก็ แล้วก็ตัวการระงับข้อพิพาท dispute resolution เนี่ยไว้แบบไหน นะครับยกตัวอย่างถ้าเกิดตามกฎหมายไทยเนี่ยนะครับ ในกรณีที่ เป็นคำพิพากษาที่ที่ได้รับมาจากศาลต่างประเทศนะครับ ถ้าเป็นแบบเนี้ยไม่สามารถที่จะเอามาบังคับคดีในศาลไทยได้โดยตรงนะครับ ในกรณีที่สมมติว่าเราต้องการมาบังคับคดีกับกับบุคคลในประเทศไทยเนี่ยนะครับ ไม่สามารถที่จะเอาคำพิพากษาของศาลต่างประเทศเนี่ยมาบังคับได้โดยตรง แต่ว่าต้องนำเอาคำพิพากษาของศาลต่างประเทศนั้นเนี่ยมาเป็นมูลมูลเหตุในการฟ้องเป็นคดีใหม่นะครับในศาลไทยนะครับแล้วก็ต้องมีการดำเนินกระบวนพิจารณาตามปกตินะครับไอ้คำพิพากษาของศาลต่างประเทศเนี่ยเพียงได้เป็นมองเหมือนเป็นพยานหลักฐานชิ้นหนึ่งเท่านั้นเองนะครับที่ที่ศาลไทยจะพิจารณาว่ามันมีเหตุนี้เกิดขึ้น แล้วก็มันมีพยานหลักฐานนี้ว่า ตัวตัวตัวคนที่ถูกฟ้องเนี่ยตัวจำเลยเนี่ยน่าจะมีความผิดหรือไม่นะครับอันนี้ก็จะเป็นจะเป็นข้อติดขัดที่ทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า double litigation นะครับคือว่าไประงับข้อพิพาทในต่างประเทศมาแล้ว แล้วต้องมาระงับข้อพิพาทในในประเทศไทยอีกอย่างเงี้ยนะครับก็ก็จะเป็นข้อติดขัดนะครับซึ่งมันจะต่างกับกรณีที่เป็นที่เป็น arbitration หรือว่าอนุญาโตตุลาการนะครับ ในกรณีเพราะว่าเนื่องจากว่า ประเทศไทยเนี่ยเราเป็นภาคีของ อนุตัว New York Convention นะครับ ที่ว่าด้วยเรื่องของการการรับฟังแล้วก็รับบังคับตัวตัวคำชี้คำวินิจฉัยชี้ขาดของของอนุญาโตต่างประเทศเนี่ยนะครับ ในกรณีที่ arbitration เนี่ยมันเกิดขึ้นในประเทศในต่างประเทศ ซึ่งเป็นภาคีของอนุสัญญาเดียวกันของไทย เช่นในสิงคโปร์นะครับ หรือว่าในญี่ปุ่น หรือว่าในในอเมริกาเนี่ยซึ่งซึ่งในตัว New York Convention เนี่ยมีภาคีสักประมาณสักร้อยกว่าประเทศได้นะครับ ก็ ในกรณีที่ได้รับการ ได้รับ award หรือคำคำตัดสินของอนุญาโตในต่างประเทศมาแล้วอย่างเช่นในสิงคโปร์เนี่ยนะครับสามารถที่จะเอาคำตัดสินของของอนุญาโตในต่างประเทศเนี่ยมาบังคับในศาลไทยได้เลยนะครับโดยตรงคือไม่ต้องมาฟ้องเป็นคดีใหม่นะครับแต่ว่ามาเข้าสู่กระบวนการบังคับคดีกับกับจำเลยในในประเทศไทยได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อดี ของอนุญาโต ที่ที่เกิดขึ้นในต่างประเทศซึ่งสามารถเอามาบังคับกับศาลไทยได้โดยตรงไม่ไม่เหมือนกับกรณีที่เป็นคำพิพากษานะครับที่ต้องมามาดำเนินกระบวนพิจารณาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ท่านต้องบริหารจัดการในเรื่องของการบังคับคดีนะครับว่าว่าจะทำยังไงให้เราสามารถที่จะบังคับ คดีได้ได้อย่างสะดวกนะครับแล้วก็แล้วก็มันไม่ต้องกินเวลาหรือว่าไม่ต้องกินค่าใช้จ่ายเราจะเป็นกลายเป็นสองเท่านะครับ
ก็ ตั้งเป็นประเด็นครับว่ามีทางเลือกว่าท่านจะเลือกไปศาลหรือจะไปเลือกอนุญาโตตุลาการ เพราะว่าไม่ว่าจะเลือกไปศาลเลย ก็ยาวค่าใช้จ่ายสูงเรื่องไม่เป็นความลับอีก กลับไปอนุญาโตตุลาการจบเร็ว ค่าใช้จ่ายก็น้อยกว่าแต่สุดท้ายก็ต้องไปศาลเพื่อบังคับอยู่ดีเว้นแต่ว่าเข้าลักษณะที่คุณอภิชนอธิบายไปเมื่อสักครู่คือเข้าในเรื่องของภาคีระหว่างประเทศด้านอนุญาโตตุลาการนะครับคราวนี้มีคำถามจากคุณประสิทธิ์ครับไม่ทราบว่าเราสามารถเอาคำพิพากษาไทย ไปบังคับในต่างประเทศได้หรือไม่
ถ้าเป็นถ้าเป็นกรณีที่เป็นคำพิพากษา ของประเทศไทยเนี่ยเอ่อจะเอาไปบังคับกับต่างประเทศได้หรือไม่เนี่ยอันนี้ประเด็นนี้จริงๆต้องเราต้องไปดูกฎหมายภายในของประเทศนั้นๆนะครับว่ากฎหมายภายในของประเทศนั้นๆเนี่ยมีลักษณะแบบไหนนะครับถ้าเกิดว่าลักษณะที่เป็นเหมือนกับกฎหมายไทยเนี่ยก็คือก็คือบังคับไม่ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าตัวอย่างเช่น เอ่อเป็นคำพิพากษาของต่างประเทศเอ่อถ้าถ้าอยู่ในอยู่ในพวก อี ยู หรือว่าใน Single Economy Unit ของเขาเนี่ยนะฮะอันนี้คือเขาสามารถที่จะบังคับกันได้โดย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 เสรีเลยนะครับโดยโดยอิสระแต่ว่าโดยส่วนมากเนี่ยเอ่อเข้าใจว่าน่าจะเป็นหลักการเดียวกันกับของไทยเพราะว่าเรื่องเรื่องเรื่องสิทธิ์เอ่อ jurisdiction ทางศาลเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ในแต่ละประเทศเนี่ยเขาห่วงกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคำพิพากษาของของประเทศอื่นเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้รับบังคับได้โดยตรงเหมือนกับเหมือนกับประเด็นของไทยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นอนุญาโตเนี่ยอย่างเช่นสมมุติว่าเราทำอนุญาโตในประเทศไทยนะครับแล้วเราจะเอาไปบังคับกับ ผู้สัญญาเราซึ่งอาจจะเป็นบริษัทสิงคโปร์อันนี้ก็จะอยู่ในในหลักเกณฑ์เดียวกันกับเรื่องของ New York Convention ที่เขาสามารถที่จะรับบังคับได้เลยโดยตรงนะครับซึ่งซึ่งมันก็จะสะดวกมากกว่ากรณีเป็นคำพิพากษาครับ